สวัสดีครับ คลิปนี้ทำเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2024 นะครับ เวลา 11.30 นาฬิกานะครับ ฟุตบอลเกาโชซีเรียอา นัดที่ 4 หลังฟีฟ่าเดย์นะครับ จะคิกออฟกันระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 กันยายน 2024 นะครับกำลังเข้มงวดเข้าไป กำลังเข้มข้นนะใช้คำว่ากำลังเข้มข้นเข้าไปทุกขณะนะฮะก็ตารางใครเจอกับใครในวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 ก็ตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็แอดมินขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับแอดในทำคลิป ดีๆ ต่อไปเรื่อยๆ จนจบฤดูกาลจนถึงฤดูกาลหน้าและฤดูกาลต่อๆไปนะครับผมตารางการแข่งขันฟุตบอลเกาโชซีเรียอานัดที่ 4 ฤดูกาล 2024-25 ดังต่อไปนี้เลยครับผม วันที่ 14 ตรงกับวันเสาร์นะครับ เวลา 20 นาฬิกาตามบ้านเรา โคโมนะครับ เปิดบ้านต้อนรับให้กับโบโลญญานะครับ นี่คือคู่แรกนะครับ คู่ที่ 2 นะครับ เอมโปลีนะครับ เปิดบ้านต้อนรับกับ จูยูเว่ยูเวนตุสนะครับผม ยูเว่นี่ก็ณขณะนี้เนี่ย ก็เก็บ แต้มได้ อยู่ในลำดับที่ 2 นะครับ แข่ง 3 ชนะ 2 เสมอ 1 นะครับ มีอยู่ 7 แต้มนะครับนะครับยูเว่ก็ค่อนข้างจะ พีค เข้าใจว่าน่าจะพีคจนจบฤดูกาลคู่ที่ 3 นะครับ AC มิลานนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวเนเซียนะครับผม ตรงกับเวลาตี 1ของวันเสาร์ขึ้นต่อวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 15 กันยายน คู่ต่อไปนะครับ คู่ที่ 4 นัดที่ 4 เจนัวนะครับ เปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของโรม่านะครับ ทีมเจ้าหมาป่านะครับ ก็ อยู่ในเวลา 17.30 เวลาปกติของวันอาทิตย์นะครับ เวลา 20 นาฬิกาของวันอาทิตย์นะครับอาตาลันตานะครับต้อนรับการมาเยือนของ ฟิออเรนติน่านะครับตรงกับเวลา 20 นาฬิกานะครับ คู่ต่อไปก็เป็น คู่ที่ 6 นะครับโตริโน่นะครับต้อนรับการมาเยือนของเลเช่นะครับตรงกับเวลา 2 ทุ่มเช่นกันนะครับ ไปในเวลา 5 ทุ่มบ้างนะครับ วันอาทิตย์ 5 ทุ่ม กายาลี่นะครับต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับผม ตามด้วยมอนซ่านะครับต้อนรับการมาเยือนของ จ่าฝูงนะครับอินเตอร์มิลานนะครับเป็นเวลาตี 1นะครับเป็นตี 1ของวันอาทิตย์นะก็ขึ้นต่อวันจันทร์นะครับผม คู่ดึกของวันอาทิตย์นะฮะ ปาม่านะครับต้อนรับการมาเยือนของอูนิเนเซ่นะครับตรงกับวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ และคู่สุดท้ายของนัดที่4ครับลาซิโอนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวโรนานะครับผมเป็นคู่ดึกของวันจันทร์นะก็ 01:45 นะครับเนี่ยคือหลัง FIFA Day ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับผมตารางคะแนนแอดมินเอาไว้ในคลิปที่2นะครับติดตามรับชมได้เลยนะครับ ทีมคร่าวๆคืออินเตอร์มิลานยูเว่โตริโนและอูดิเนเซ่นะครับ ทีมเหล่านี้เนี่ยแข่ง3ชนะ2เสมอ1เท่ากันเลยครับมีอยู่ทีมละ7แต้มนะครับไปติดตามรับชมกันได้นะครับผม cover ด้วยดนตรี1นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ